เขารู้จักทางเน็ตครับครับ แล้วก็ search ดูในเน็ตเราก็เจอหลายที่แต่ก็ดูที่น่าสนใจแล้วก็น่าเชื่อถือก็มีของ BLU-VOLTZ เนี่ยครับครับ ใช้อยู่แล้วมันอยู่ๆแรงมันตกแล้วก็สัญลักษณ์ขึ้นนะฮะ สัญลักษณ์ขึ้นก็ตั้งแต่เครื่องหมาย สามเหลี่ยมจนถึงเช็คไฮบริดอะไรพวกนี้แล้วก็มีอีก2-3ดวง แล้วก็แรงที่สำคัญก็คือแรงมันตกลงไป ก็เลยเช็คดูว่ามันคืออะไรก็เลยลองจอดแล้วก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งนะฮะ ครับ เมื่อกี้ลองใช้ดูก็แรงขึ้นนะครับแล้วก็มีความมั่นใจในการเหยียบคันเร่งอะไรพวกนี้ต่างๆในการแซงอะไรเงี้ยฮะครับ แล้วก็ดูหน้าจอก็กลับสู่ปกติแล้วแล้วก็ทั้งหน้าจอปัด รถยนต์แล้วก็ตัวหน้าปัดตัวจอมอนิเตอร์ด้วยครับครับ ก็ดูรวดเร็วชัดเจนแล้วก็ มีขั้นตอน ที่มีการแจ้งล่วงหน้าว่าเอามาจากไหนอะไรยังไงบ้างพวกนี้แล้วก็ มีทีมงานที่ดู พอเพียงที่จะเปลี่ยนแบตนะฮะแล้วก็ดูช่ำชองนะฮะครับ ลองสอบถามข้อมูลแล้วก็ติดต่อเข้ามาเปลี่ยนดูนะฮะครับ ครับ